คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ฟังพระธรรมเทศนา ในโอกาสถวายผ้าป่าช่วยชาติ สมทบโครงการช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ตามกำหนดการดังนี้ วันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่ Impact Arena เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี วันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่โรงเรียนอนุบาลจุฑาภรณ์ สามหนึ่งเก้า ซอยสวัสดี ถนนสุขุมวิท กรุงเทพมหานคร วันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่โรงเรียนส่งกำลังบำรุงทหารบก ถนนเทิดดำริ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร วันเสาร์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่บ้านนายแพทย์วิรัต เตชะอาภรณ์กุล ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ที่วัดเชิงเลน เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เศรษฐกิจจะพ้นภัยด้วยน้ำใจไทยทั้งชาติ